ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ พัดลม CPU หรือว่าพัดลมระบายความร้อนนะครับ Heat Sink นะครับ ตัว CPU นะครับ ไม่หมุนนะครับ หรือว่าหมุนช้า หมุนฝืดๆนะครับ รวมจนถึงพัดลมเคสนะครับ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่เจอปัญหาอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมมีวิธีครับ สำหรับวิธีการนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวผม ของที่ต้องเตรียมนะครับ ในที่นี้นะครับคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ คุณต้องเตรียมคัตเตอร์นะครับ มีโซเน็กก็เตรียมโซเน็กมี น้ำมันจักรก็เตรียมน้ำมันจักรนะครับ แต่น้ำมันจักรนี่อย่าไปหยดเยอะนะครับอย่าเยิ้มนะครับ แล้วก็พวกเครื่องมือนะครับ ที่เป็นขออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อเราจะเกี่ยวไอ้ตัวแหวนมันขึ้นมานะครับ ถ้าคุณไม่มีเครื่องมืออย่างนี้นะครับ แนะนำให้เป็น อาจจะเป็นเข็มแท่งใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าเข็มกลัดนะครับ แล้วก็ดัดตรงปลายมันนะครับ ให้งอนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะเกี่ยวนะครับ ไอ้ตัวพัดลมพวกนี้นะครับ พอเราเปิด ตัวสติกเกอร์มันออกนะครับ มันจะมีจุกยาง เราถอดจุกยางเสร็จนะครับ เราจะต้องหาอะไรเกี่ยวแหวนมันขึ้นมานะครับ แหวนมันเป็นแหวนพลาสติกนะครับ แข็งๆนะครับ ในที่นี้พอดีผมมีเครื่องมือพอดีนะครับ สิ่งของที่คุณต้องเตรียมนะครับ แต่บางคนอาจจะสงสัยว่าอะไรดีที่สุดนะครับ ระหว่างโซเน็กน้ำมันจักร จริงๆมันควรจะเป็นจาระบีนะครับ เป็นจาระบีเหลวนะครับ ว่าเพราะว่าของเดิมเขาก็เป็นจาระบีเหลวนะครับ แต่ในที่นี้กรณีคุณอาจจะไม่มีจาระบีเหลวนะครับ ก็เอาโซเน็กฉีด เข้าไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีโซเน็กก็น้ำมันจักรนะครับ หยอดนิดๆนะครับ แล้วก็คราวนี้ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันจักรหยอดนะครับ แล้วก็ค่อยเช็ดน้ำมันจักรอย่าให้มันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเวลามันหมุนแล้วมันสะบัด น้ำมันไปโดนชิ้นส่วนต่างๆภายใน เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ถ้ากรณีคุณไม่มีจาระบีนะครับ หรือว่าไม่มีตัวโซเน็กนะครับ ครับ เดี๋ยวตามมาดูกันต่อไปนะครับ หลักๆที่คุณต้องมีเลยคือคัตเตอร์นะครับ แล้วก็ มันก็ขอเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะเกี่ยวแหวนมันขึ้นมานะครับถ้าคุณไม่มีแบบเข็มไม่มีตัวแบบตามภาพผมนี่นะครับ ให้คุณ เอากระแปรงด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่มีตัวแบบตามภาพนะครับ ให้คุณ เอาตัว เข็มกลัดหรือว่าอะไรดัดตรงปลายมันนะครับเพื่อเดี๋ยวจะเกี่ยวแหวนมันขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับ เราจะมาสู่ขั้นตอนการ ถอดพัดลมออกนะครับ วิธีการนะครับ พัดลมนะครับ ให้คุณสังเกตที่ตัวนะครับ อันนี้คือ ด้านหน้ามันนะครับ สังเกตนะครับ มันจะส่วนมากจะเป็นชื่อยี่ห้อนะครับ คราวนี้ในด้านหลังนะครับ สังเกตนะครับ ด้านที่เราต้องถอดนะครับ มันจะมี บอกจำนวนโวลต์นะครับ จำนวนแอมป์อะไรอย่างนี้นะครับ ตรงด้านนี้ครับ ที่เราต้องถอดนะครับ มีคัตเตอร์นะครับ ให้คุณเอาคัตเตอร์นะครับแซะ ตัว ไอ้สติกเกอร์มันออกนะครับ ค่อยๆแซะนะครับ แซะแล้วก็ค่อยดึงออกนะครับ อันนี้เป็นพัดลมเคสผมนะครับ แต่ผมไม่ใช้แล้วนะครับ ก็เลยเอามา ทดสอบนะครับ ถอดง่ายมากครับรุ่นนี้ครับ คุณค่อยๆแซะนะครับ เดี๋ยวผมเร่งวิดีโอให้ดูเดี๋ยวจะช้าพอแซะเสร็จก็ลอกออก พอลอกออกเสร็จนะครับ คุณจะเห็นตรงกลางไหมครับ มันจะเป็นจุกยางนะครับ ให้คุณเอาปลายคัตเตอร์นะครับ แงะขึ้นมานะครับ มันจะเป็นจุกยาง บีเยิ้มออกมาเลยครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ คุณจะเห็นขาวๆไหมครับ ขาวๆนั่นคือแหวนของเขานะครับ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมงัดซะ หักเลยนะครับ ก็ต้องเตรียมทำใจก่อนนะครับ คุณต้องละเอียดนะครับ งานอย่างนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ของผมพอดีมัน ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมก็เลยงัดแบบไม่ปราณีประสัยนะครับ คุณต้องค่อยๆงัดนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมืออย่างผมก็คุณก็เอา ตัวเข็มขัดนะครับดัดปลายให้โค้งสักนิดนะครับ เพื่อว่าจะงัดมันขึ้นมานะครับ ของผมนี่งัดซะหักเลย นะครับ คราวนี้จะมาสู่ขั้นตอนการดึงแหวนมันขึ้นมานะครับ พอดึงแหวนขาวๆขึ้นมาเสร็จนะครับ ข้างใต้ของแหวนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยาง เขาเรียกอะไรยางโอริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเข้าใจผิดก็ขออภัยนะครับ มันจะมี ยางอยู่ข้างใต้มันอีกส่วนหนึ่งนะครับ คุณต้องระวังอย่าให้ยางหลุดหายนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งวิดีโอให้ดูเดี๋ยวจะช้านะครับ ผมจะงัดขึ้นมาแล้วครับ ผมงัดซะหักเลยนะครับ คุณต้องเตรียมทำใจไว้ก่อนนะครับ อาจจะหักได้นะครับ ถ้าคุณ มีชุดแหวนพลาสติกนะครับ ขนาดเดียวกันเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ถ้าว่าบางทีพัดลมนะครับ ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับ ไอ้พวกชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับ มันอาจจะเกาะมันจะอะไรได้นะครับ ถ้าไม่ระมัดระวังนะครับ หักได้นะครับ เช่นผมเป็นต้นนะครับเนี่ยคุณเห็นมันจะมีจาระบีอยู่นะครับ จาระบียังเต็มที่อยู่เลยครับ เพราะอันนี้ผม ไม่ได้ใช้มานานเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้มันเก็บไว้เฉยๆนะครับ เลยวันหนึ่งก็เอาออกมาทำเป็นคลิปให้คุณดูนะครับ อันนี้ออกมาแล้วนะครับแต่ผมเร่งซะหน่อยเอาช้าครับ อันนี้ออกมาแล้วนะครับ คุณจะสังเกตไหม ไปหน่อยนะครับ ของผมมีแหวนอยู่นะครับ งัดแบบ ไม่ เกรงใจเลยนะครับ คราวนี้นะครับคุณจะเห็นสังเกตดำๆนะครับดำๆนะครับ มันจะมี ตัว ยางพลาสติกนะครับ คราวนี้นะครับก็ถอดได้เลยครับ ถอดได้เลยนะครับ แต่ระวังให้ตัวยางนะครับหรือว่าเขาเรียกไอโอลิงมันนะครับ ดำๆนะครับ ให้มันหลุดหายนะครับ คราวนี้นะครับคุณก็หาพวกทิชชู่หรือว่าแปรงอะไรนะครับปัดทำความสะอาดนะครับ ตามไอ้พวกไอ้ ตัวกล่องมันนะครับ ก็รวมไปถึงจน ใบพัดพัดลมด้วยนะครับ นี่ผมก็เก็บใหม่ๆก็ถอดนะครับ แปรงเอาแปรงปัดนะครับ ปัดเบาๆนะครับอย่าให้อะไรหลุดออกมานะครับมันมีแม่เหล็กอยู่นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้หยอด น้ำมันหรือเป่าโซเนกหรือว่าหยอดจาระบีให้ดูนะครับเพราะผมเอามา ทำในคลิปให้คุณดูเฉยๆนะครับคุณจะสังเกตนะครับ ตรงรูตรงกลางครับเขาจะมีจาระบีอยู่นะครับคุณก็เอาจาระบีนะครับอัดไป ไม่ต้องมากนะครับ ถ้ามีจาระบีก็เอาจาระบีอัดลงไปนะครับตรงรูมันนะครับ ผมย้อนวิดีโอให้ดูหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับคุณจะสังเกตไหมมันจะมีจาระบีอยู่นะครับถ้าคุณมีจาระบี คุณก็เอาหยอดไปในรูหน่อยนะครับไม่ต้องมากนะครับแต่ถ้าไม่มีจาระบีก็เอาโซเนกฉีดนะครับฉีด ลงไปตรงรูนี่นะครับหรือว่าน้ำมันจักรนะครับหยอดสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยประกอบกลับนะครับ คราวนี้นะครับผมจะประกอบกลับไป ก็ใส่ไปนะครับ ใส่ถูกด้านนะครับ กดลงไป ลองหมุนดู แล้วก็ด้านใบพัดนะครับด้านใบพัดนะครับให้คุณหาอะไรหนุนไว้หน่อยนะครับแล้วก็เอานิ้วกดนะครับ คุณจะเห็นไหมแหวนดำๆเนี่ยนะครับ อันนี้มาหลุดออกมาหน่อยนะครับให้คุณดันกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ดันนะครับ ผมจะเร่งให้ดูหน่อย อันนี้คุณดันยางดำนะครับ กลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ ถึงค่อยใส่ตัวแหวนไปนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ คุณก็หาอะไรมาหนุนพัดลมตัวพัดลมไว้หน่อยนะครับ ผมจะเร่งให้ดูนะครับในที่นี้ผมเอาคัตเตอร์นะครับมาหนุนพัดลม นะครับเพื่อให้ทำงานสะดวกนะครับ ก็พอดีผมมีแหวนอยู่นะครับ สั่งมานานแล้วแต่ไม่ได้ใช้นะครับ แหวนพลาสติกนะครับมีหลายขนาดนะครับ ถ้าคุณมีแหวนนะครับแบบนี้นะครับคุณก็ไม่ต้องกลัวมันจะหักนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับ ตอนคุณถอดแหวนมันขึ้นมานะครับต้องบรรจงหน่อยนะครับถ้าหักนี่ยุ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งให้ดู อันนี้เขาขนาดเดียวกันพอดีนะครับแต่รูตรงกลางเขาอาจจะใหญ่หน่อยแต่ก็เป็นอันใช้ได้นะครับผมจะใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ จริงๆมันรูมันต้องให้กระชับพอดีนะครับ คราวนี้เราก็ดันกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ เราดันแหวนกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับให้คุณเอาจุกยางนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งวิดีโอให้ดูพอเสร็จเรียบร้อยนะครับให้คุณเอาจุกยางนะครับ ปิดกลับไปให้เหมือนเดิมครับ แล้วก็เอาทิชชู่นะครับทิชชู่จะทำความสะอาดพวกเศษคราบน้ำมันจาระบีอะไรให้สะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาพลาสติกนะครับ ไอตัวสติกเกอร์มันนะครับมาปิดให้เหมือนเดิมนะครับลองปั่นดูก่อนก็ได้นะครับว่ามันหลุดไหมถ้าไม่หลุดก็โอเคใช้ได้นะครับ ก็เอาสติกเกอร์ปิดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ตัวพัดลม CPU นะครับหรือพัดลม ซิงค์ระบายความร้อนนะครับตัว CPU หรือว่าอาจจะเป็นพัดลมเคสนะครับหลักการเดียวกันนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหามันหมุนช้าหรือไม่หมุนนะครับ โดยวิธีการเข้าไปหยอดจาระบีหรือ โซเน็กนะครับหรือว่าจะหยอดน้ำมันนะครับแต่ดีที่สุดนะครับก็ยังยืนยันว่า ควรเป็นจาระบีนะครับเพราะของเดิมเขาชอบใช้จาระบีนะครับให้เป็นจาระบีเหลวนะครับคุณสั่งจาก Shopee หรือ Lazada หรือว่าร้านค้าใกล้ๆบ้านคุณได้นะครับ ลองปั่นดู อันนี้ผมไม่ได้หยอดให้ดูนะครับแค่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วคุณก็ลองไปเสียบไฟดูว่าหมุนไหม ถ้าไม่หมุนนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยน ตัวพัดลมใหม่นะครับ ยังไงครับถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ อ๋อผมลืมไปนะครับพอดีผมมีพัดลมซิงค์นะครับของตัว Cooler Master นะครับพัดลมซิงค์หรือพัดลมเคสบางรุ่นนะครับเขาอาจจะไม่ได้ถอดง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ คุณจะเห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผมลองแกะแล้ว เห็นมีเพื่อนในกลุ่มคอมบอกมานะครับ เขาหนาถึง4มิลนะครับ แทบจะแกะไม่ได้เลยนะครับพัดลมรุ่นดีๆนะครับหรือพัดลมบางรุ่นนะครับจะแกะไม่ได้นะครับ ต้องใช้วิธีเจาะนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะ ทำคลิปวิธีการเจาะลงไปหยอดน้ำมันนะครับต้องใช้สว่านเจาะนะครับ เห็นพวกในกลุ่มคอมก็บอกมานะครับสำหรับบางรุ่นนะครับที่ว่า ถอดออกมาไม่ได้อย่างตัวซันแมนเนี่ยนะครับ ก็ต้องเจาะเอานะครับยังไง วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ